ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 525iSE คันนี้เป็น e60 ปี 2006 ครับ เครื่องเดิมเบนซิน 2400cc ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็กรอบคัน เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า ภายในสะอาดม่านหลังปรับไฟฟ้า แอร์เย็น เครื่องเสียงเดิมดังฟังเพราะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ปรับข้างไฟฟ้าใช้ได้ครบ มี push start park sensor รอบคัน เซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทครบ 2 ดอก สีดำเดิมสวยเงา ไร้ริ้วรอย ตัวถังสวยไม่มีตำหนิ ช่วงล่างดีมาก เบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อ ล้อแม็กเดิมสวย ยางดีดอกเหลือ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้งาน พาช่างมาดูได้ครับ เจ้าของระบุไว้ ภาษีไม่ขาดปี 66 ครับ เอกสารพร้อมโอน รถอยู่พระราม 2 ซอย 82 กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ